สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักชิมทั้งหลาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปลุยร้านลับสุดเด็ดที่ตลาดเก่านาเกลือเมืองพัทยา ร้านนี้มีชื่อว่า ไต๋ธงซีฟู้ดค่ะ การเดินทางถึงแม้จะไม่ง่ายนะคะ ต้องลัดเลาะผ่านตรอกเล็กๆ ไปจนถึงบ้านริมทะเล ที่นี่กลายเป็นอาณาจักรเล็กๆของไต๋ธง อดีตชาวประมงผู้เปลี่ยนอาชีพมาเปิดร้านอาหารจากวัตถุดิบสดๆ ใหม่ๆ ที่เขาหาได้ในแต่ละวันค่ะ เมนูเด่นห้ามพลาดก็คือกั้งกระดานผัดพริกสด เนื้อแน่น หอมกระเทียมและพริกขี้หนูสด รสจัดจ้านถึงใจ หรือจะลองเมนูทอดมันปู เนื้อเนียนหอมเครื่องแกงแบบพื้นบ้าน แถมยังมีไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ และปลาหมึกกระดองย่าง สด หวาน ย่างด้วยเตาถ่าน เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดจี๊ด ถ้าใครอยากสัมผัสรสชาติซีฟู้ดพื้นบ้านแท้ๆ บรรยากาศหมู่บ้านชาวประมงแสนอบอุ่น ต้องลองมาที่นี่ค่ะ ไต๋ธงซีฟู้ด ตลาดเก่านาเกลือ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคอลัมน์กินกับลุงครั้งหน้านะคะ